สวัสดีครับตาสุบรรณฟาร์มวันนี้พามาปลูกหญ้าแพงโกล่าครับ ตอนนี้ก็เย็นๆละ ก็เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนนะครับ ตกหลายรอบ ที่อื่นอย่างในเมืองบุรีรัมย์ ทั้งฝนตกแล้วก็ลมแรง แต่ที่บ้านผมที่ฟาร์มเนี่ย มีลมนิดหน่อยครับ แล้วก็ฝนตก หนักๆหลายรอบอยู่ ก็ดินมีความชื้นพอดีเตรียมแปลงไว้แล้ว สำหรับพันธุ์หญ้านะครับ ตอนนี้ก็ไม่ถือว่าแก่นะครับ ก็ยังอ่อนอยู่ แต่ว่าผมใส่ ขี้วัวไว้ แล้วก็โรยยูเรียไว้นะครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะยาว เป็นแปลงติดถนนครับ เป็นเส้นใหญ่นะครับ ก่อนหน้าแล้งเมื่อกี้นะครับ ช่วงประมาณเดือนมีนาเพื่อนๆก็มาเอาแปลงนี้ครับไปปลูกนะครับ มันจะเป็นไหลเลื้อยนะครับ ก็จะเป็นแบบเนี้ย ก็งอกดีนะ ผมก็เลยตัดมาปลูกนะครับเดี๋ยวพาไปดูวิธีปลูกกันก็วิธีปลูกนะครับ ตรงไหนที่ไม่แฉะเนินๆหน่อยนะครับ ผมก็ใช้วิธี ทั้งจอบขุดแล้วก็เอากบแบบนี้เลยนะครับนี่ ตรงไหนที่เสียบเข้าก็เอาวางลงแล้วก็เสียมเสียบเลยแบบนี้นะครับ ตรงไหนที่แฉะๆเป็นโคลนเป็นเลนก็โรยแล้วก็เหยียบเลย เหยียบเลยนะครับ วิธีเหยียบนะครับ บางทีมันเป็นดินทรายมันเหยียบจะไม่ค่อยนะเหยียบแบบเนี้ยบางที สังเกตนะครับ ถ้าเหยียบแบบเนี้ย ข้างล่างมันจะโดนโคลนดูดนะครับ ติดดิน แต่ข้างบนเนี่ยมันจะลอยอยู่เห็นไหม เจอแดดเผาวันเดียวก็ตายแล้ว ถ้าเป็นลักษณะดินแบบนี้นะครับ ก็เหยียบแล้วก็ให้มันเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ ดินมันก็จะกบนะครับ แบบนี้ก็จะงอกนะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้บางที เราปลูกเสร็จไม่มีฝนมาซ้ำนะครับ มันก็จะเหี่ยวนี่เขาเริ่มเหี่ยวแล้ว มันก็จะแห้งไป แต่ไอ้พวกที่อยู่ข้างล่างมันก็จะงอกขึ้นมานะครับ น้ำขังแบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับ เหยียบไปเลย เดี๋ยวปลูกไปสักภายใน1อาทิตย์เนี่ย น้ำนั้นก็จะลดลง นะครับ เดี๋ยวมันก็จะงอกขึ้น ถ้ามีพันธุ์ของตัวเองครับ อายุท่อนพันธุ์สัก1เดือนก็ปลูกได้แล้ว อันนี้พวกผมก็โรยเลยนะ โรยแล้วก็เหยียบเลย ตอนนี้ผมก็ปรับดินนะครับ มันเป็นที่หลังคอกวัว นะครับ ตรงนี้เคยปลูกหญ้าลูซี่มาก่อนนะครับ วัว แทะเล็มเล็มไปเล็มมาลูซี่ก็ไม่ขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นดินถมหญ้าก็จะไม่ค่อยขึ้น ผมก็เลยปั้นคันนาแล้วก็ล้อมรั้วไฟฟ้าปิด แล้วก็ทำจะปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ เวลาตรงนี้จะได้ปิดได้นะครับ ไม่ให้เขาเล็มทั้งปี พอหญ้ามันเหี่ยวเราก็จะปิดพักแปลงนะครับ ให้หญ้าเขาฟื้นตัว ตรงไหนเลนเป็นตมนะครับ ก็ย่ำเลย ตรงไหนที่แบบย่ำไม่ได้ ดินนิ่มๆหน่อย พอเสียมเสียบได้ก็เสียบนะครับ เสียบไม่ได้ก็ใช้ จอบขุด ขุดเสร็จก็เอาดินกบไปเลย นี่พนักงานของเรา คุณนานาเป็นไงครับปิดเทอมปลูกหญ้า หันหน้ามาหน่อย เป็นไงครับปลูกหญ้า
เย่
ฮะอะไรนะ ดีหรือไม่ดี
ไม่ดี
อ๋อคุณนาวา มาสาธิตวิธีปลูกหญ้าหน่อยเร็วเร็วปลูกแบบไหนงอกดีครับ มาเร็ว นี่พันหญ้า
วิธีปลูกเพราะวิธีปลูกที่
ก็ประมาณนี้
จะงอกดีคือ
ก็ ตรงพื้นที่คอกแล้วก็ตรงที่ว่างตรงนี้ก็จะประมาณ2ไร่นะครับ ผมก็ทำที่เก็บฟางก็เท่าไหร่4 คูณ 10 เมตร แล้วก็คอกวัวเดิมมี2บล็อกก็ต่อเพิ่มอีกไปด้านข้าง มีหลังคาแล้วก็ต่อมาอีกด้านข้างนะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วแหละ เหลือรางอาหารฝั่งนู้นนะครับ ส่วนรางอาหารที่เป็นปูนเสร็จแล้ว ก็เหลือตัวประตูเข้าออก เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวผมจะรีวิวทีเดียว เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวรีวิวครั้งเดียวเลยนะครับ ช่วงนี้ราคาของขึ้นครับทั้ง เหล็กทั้งสันไทยขึ้นหมดเลย
เขาสร้างเขื่อนยังไงเนี่ยดูมันไหลลงไปในไหน
โอ้ มาปลูกหญ้าเร็วเร็วมาโรย
พ่อดูมันไหลลงไป
จุดไหนที่ดินแข็งนะครับย่ำไม่ได้ก็ใช้เสียมเสียบเอาก็ได้ วางเป็นจุดเป็นจุดนะครับ ห่างกันศอกหนึ่ง30 40 50 เซนแล้วแต่นะครับ ก็วางลงแล้วก็เสียมเสียบเลย จุดไหนที่เป็นโคลนอย่างเงี้ยนะครับย่ำได้ก็ย่ำครับ เพราะว่า ย่ำมันจะเวลางอกมันจะงอกได้ถี่กว่านะครับ ตัวที่เราเสียบมันเป็นกอนะครับกว่ามันจะเลื้อยคุมกัน แต่ถ้าเราย่ำแบบเนี้ยนะครับ มันก็จะ ขึ้นหนาทีนะครับเราก็จะคุมแปลงได้เร็วขึ้น ทีนี้การย่ำก็ย่ำให้มันลงดินหน่อยนะครับ ถ้าแบบย่ำแล้วลอยๆอย่างเงี้ยสมมติว่าดินมัน ไม่เปียกเนาะ ย่ำอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยย่ำอยู่อย่างเงี้ยถ้าไม่มีฝนตกมาใส่หรือว่าดินแห้งนะครับเนี่ยมันก็จะลอยมันก็จะ ตอนมันเปียกมันก็จะดูดอยู่นะครับแต่พอมันแห้ง มันก็โดนแดดเผานะครับก็พยายามย่ำให้มันลงนะครับถ้า ย่ำให้มันลงไปในดินให้ได้นะครับ ถ้าตรงที่เป็นโคลนอย่างเงี้ยดินมันจมเร็วแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาครับก็ย่ำไปเลยนะครับ ยิ่งหญ้ายาวๆนะครับยิ่งดีเพราะว่าใน หญ้าเส้นหนึ่งนะครับ ระหว่างหญ้า เส้นยาวๆกับหญ้าสั้นสมมตินะ สมมติว่าเส้นยาวนะครับ กับเส้นสั้น นี่ครับจำนวนป้อง ตัวเส้นยาวๆจะมีจำนวนป้องเยอะกว่านะครับเวลาหญ้าเขางอกเขาจะงอกตรงป้องขึ้นแล้วก็แทงรากแล้วก็แตกหน่อขึ้นมานี่ครับเป็นจุดเป็นจุดส่วนหญ้าสั้นเขาก็จะได้ไม่กี่ป้องนะครับเวลาเราไปย่ำโคลนนะครับหญ้ายาวๆจึงได้เปรียบกว่าหญ้าที่สั้นๆหญ้าสั้นๆก็อาจจะเหมาะกับวิธีดำเอาหญ้ายาวๆเหมาะกับการปั่นการย่ำนะครับเพราะว่ายิ่งมีข้อเยอะจำนวนหน่อที่จะขึ้นแทงขึ้นมาใหม่มันก็เยอะก็จะทำให้แปลงหญ้าเรา หนาเร็วมากขึ้นนะครับของผมก็ไม่ซีเรียสนะครับก็ปลูกแปลงนี้จะเอาไว้เป็นให้วัวแทะเล็มหลังคอกวัว ก็เมื่อคืนก็ฝนตกใส่แล้วก็สูบน้ำมีน้ำก็สูบใส่ครับ ทำให้ดินเปียกได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับอัตราการงอกก็จะยิ่งดี ถ้าเป็นไปได้ก็ดูพยากรณ์อากาศด้วยนะครับว่าจะมีฝนตกอีกหรือเปล่านะครับ ต้นฝนก็จะดีครับเพราะมีฝนตกมาใส่เรื่อยๆถ้าประมาณช่วง ฝนกลางปีนะครับมิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยอาจจะมีฝนทิ้งช่วงนะครับอาจจะอัตราการงอกไม่ดีปลูกไปแล้วไม่มีฝนตกมาใส่ ไหนย่ำโคนให้ดูหน่อยดิ อ่ะโรยโรยแล้วก็ย่ำ เอาเร็วเร็ว
น้อยไป
นู่นนู่นด้านข้างหน่อยเห็นอย่างเงี้ยเหยียบดิเอาเหยียบเข้าไปดิเหยียบเข้าไหม เออเหยียบเข้า นี่ผู้เชี่ยวชาญในการปลูกหญ้าครับปลูกมาแล้ว3 ปี งอกไม่ดีทุกแปลงเลย <laughs> มาดูปีนี้จะเป็นไงบ้างนะครับ นี่โหแบบปลูกหญ้าหน้าดำหน้าแดงหมดแล้ว
ก็
เป็นไง
วิธีปลูกหญ้าให้งามๆคือไม่ต้องปลูก
ไม่ต้องปลูก
พอปลูกไปมันก็ไม่งาม
พูดได้แมวมากเลย ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวหลังจากปลูกเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า เราปลูกแบบนี้ทั้งย่ำทั้งเสียบแบบนี้มันจะงอกเป็นไงคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
That's how it is. That's how it goes. Far from the others, close to each other. In the daylight, when the sun is shining. On the late night, when the moon is blinding. In the plain sight, like stars in hiding. You and I on two and two together forever will never change. Two and two together will never change. Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can't be exposed. That's how it is.